สวัสดีค่ะ ชาวธาตุไฟ Alisa Magician Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาอัปเดตดวงความรักความสัมพันธ์ของคุณประจำปักแรกของเดือนกันยายนค่ะ หนึ่งถึงสิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป็นคลิปสำหรับคนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษสิงห์และก็ธนูค่ะ การอ่านดวงในครั้งนี้เป็นการอ่านดวงแบบโดยรวมนะคะ General Reading ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะฉะนั้นพลังงานณไพ่นี้นะคะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ หากเพื่อนๆได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจอย่าเก็บไปคิดมากนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะคะ อย่านำเอาไปตัดสินใดๆในชีวิตจริงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ค่ะ เทพผู้ปกปักรักษาดวงของชาวธาตุไฟคนโสดทุกๆท่านช่วยสื่อสารข้อความผ่านไพ่พลังงานด้วยค่ะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ชาวโสด เดือนนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ย ขอดู Main Energy ก่อนนะคะ พลังงานตัวตนของคุณนะคะ ได้เป็นไพ่ Justice นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างเข้มแข็งนะคะ เป็นพลังงานของการต่อสู้นะคะ การยืนหยัดอยู่กับจุดยืนของตัวเองนะคะ หรือว่าเราอยากที่จะต้องการแสดงอะไรบางอย่างนะคะ ในความสัมพันธ์ว่าตัวของเราเนี่ยการความสัมพันธ์ที่จริงจังนะคะ ความสัมพันธ์ที่ ต้องพูดต้องคุยต้องเคลียร์นะคะ ว่าจะเอาอย่างไรนะคะ จะไปต่อไหมนะคะ ถ้าไปต่อเนี่ยความสัมพันธ์จะเป็นไปทิศทางไหนนะคะ ควีนถือเหรียญค่ะ ความสัมพันธ์แลดูนิ่งๆไปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เราให้ความสำคัญกับตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช้เหตุและผลในการตัดสินใจ แม้ว่าจะมีการรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ บางคู่บางคนนะคะ เจอรักทางไกลนะคะ คนที่เราเองอาจจะเคยเดินออกมาจากเขานะคะ ในอดีตที่ผ่านมา เป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางคนนะคะ เจอรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ สามดาบเนาะ ความสัมพันธ์หรือความรักที่เติมเท่าไหร่ก็เติมไม่เต็ม พยายามมากเท่าไหร่แล้วก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะ เราเลือกที่จะตัดใจเดินถอยหลังออกมาจากจุดจุดนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะคะ แต่ในขณะเดียวกันเมื่อเราเดินหันหลังออกมาแล้วนะคะ แม่หมอมองว่าเรายังคงมีความรู้สึกคิดถึงนะคะ ยังนึกถึงอยู่นะคะ เพราะว่าคนคนนั้นนะคะเป็นคนที่น่ารักมากๆนะคะ เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่เราดีมากๆนะคะ คนคนนี้จะเป็นคนที่ใครๆก็หมายปองนะคะ เพราะเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างน่ารัก เป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ มีความเป็นคุณแม่นะคะ มีความเป็นคุณพ่อ มีความเป็นภรรยานะคะ มีความเป็นแม่ของลูกพ่อของลูกเราได้นะคะ คนคนนี้เขาจะเป็นสายแบบดูแล take care เนาะถ้าเขารักใครเขาก็จะรักมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้ตัวของคุณค่ะ ค่อนข้างที่จะเสียใจอยู่เหมือนกันนะนะคะ คนคนนั้นนะคะที่คุณเคยดูอยู่ด้วยนะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีตุลนะคะเข้ามาสองใบเลยนะคะ รวมถึงชาวลัคนาราศีพฤษภได้ด้วยนะคะซึ่งคนคนนี้นะคะเขาเองอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้อื่นนะคะอาจจะเป็นพนักงานบริการนะคะแอร์สจ๊วตนะคะพนักงานโรงแรมนะคะพนักงานประชาสัมพันธ์นะคะหรือว่าคนที่ทำงานเกี่ยวข้องกับแม่เด็กสตรีคนชรานะคะเป็นนางพยาบาลนะคะหรือทำงานในสถานรับเลี้ยงเด็กนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า คนคนนั้นนะคะคนที่ชาวธาตุดินนะคะกำลังคิดถึงอยู่นึกถึงอยู่นะคะตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย คิงถือดาบนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างเข้มแข็งเช่นเดียวกันเนาะถือดาบทั้งคู่เลยนะคะแม่หมอมองว่าตอนนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะเด็ดเดี่ยวนะคะมีพลังงานของความแบบมั่นใจตัวเองนะคะเป็นคนที่ ไม่กลัวใครนะคะไม่เกรงใครเป็นคนที่อาจจะดูพูดจาผงผางตรงไปตรงมานะคะด้วยความที่เขาจะเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะแล้วก็คนอื่นอาจจะมองว่าเขาดูแข็งแข็งแรงๆนะคะดูแบบร้ายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาชอบแสดงออกร้ายๆนะคะเขาชอบแสดงออกร้ายๆเพื่อปกป้องตัวเอง นะคะ เก้าถ้วยเป็นช่วงที่เขาค่อนข้างมีเสน่ห์เอาล่ะโอเคเออถามว่าทำไมดูแบบดูน่าเกรงขามอะค่ะจะเป็นคนที่แบบ คนแบบไม่ค่อยกล้าที่จะเข้าไปทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่อยกล้าที่จะแบบเออ เปิดใจนะคะให้มากนักดูแบบดูต่างนะคะเพราะว่าตัวของเขาอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มั่นใจตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็มีคนเข้าหาเยอะนะคะเป็นช่วงของการบริหารเสน่ห์นะคะเป็นช่วงที่แบบโอเคผิดหวังออกมาแหละนะคะห้าถ้วยผิดหวังออกมาจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกเสียใจนะคะเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะหรือว่าตอนนี้เขาอยู่กับครอบครัวของตัวเองนั่นแหละนะคะหลังจากที่เดินออกจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ห้าถ้วยนะคะรักและดูแล กันดีมากๆเลยนะคะแต่ว่าในขณะเดียวกันนะคะคนที่เขาดิวอยู่อ่ะเป็นคนที่เป็นแฟนเก่าของเขาเนาะอืมเป็นคนเคยคุยนะคะคนเอ่อคนคุยเก่าๆเพื่อนเก่าคนรักเก่าเพื่อนร่วมงานเก่านะคะหรือคนที่เคยรู้จักกันมาในอดีตนะคะเข้ามาวนมาเวียนในความสัมพันธ์กับเขานะคะก็เลยทำให้ตัวของเขาค่ะรู้สึกถึงเอ่อ ความดาวเนาะเฟลอาจจะน้อยๆนะคะรู้สึกน้อยรู้สึกอะไรแต่ว่า เขายังคงไม่ขาดนะนะคะมีแปดไม้เท้ามีการติดต่อสื่อสารกับใครสักคนหนึ่งนะคะที่ นิ่งไปนะคะหรือ คนที่เป็นผู้ใหญ่กว่านะคะคนที่เคยทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะ เขาเองค่ะได้รับการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะเป็นพลังงานของคนที่เขาเคยดีลอยู่ด้วยนะคะจะเป็นคนที่เป็นผู้ใหญ่กว่ามากๆเลยนะคะอายุห่างกันสิบปีขึ้นไปเลยนะคะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ แม่หมอมองนะคะว่าช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงที่เขาให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะแล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะได้เข้า ไปพูดคุยกับคนอื่นๆที่จะเข้ามาได้เรียนรู้ศึกษาดูใจกันเนาะมีตัวเลือกนะคะเป็นช่วงมีเสน่ห์นะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคะมีพลังงานของชาวธาตุลมเนาะเมถุนตุลกุมนะคะรวมถึงชาวธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิกได้ด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าในปักนี้นะคะชาวธาตุดินคนโสดนะคะคุณจะมีใครเข้ามาขายขนมจีบไหมคะและถ้ามีค่ะคนคนนั้นเขาจะเป็นคนลักษณะอย่างไรนะคะ อัศวินถือดาบค่ะคนที่มีความ มั่นใจตัวเองสูงนะคะเป็นคนใจร้อนนะคะและดูมีความหุนหันพลันแล่นได้ด้วยนะคะจะเป็นคนที่ อยู่นิ่งไม่ได้เนาะเป็นคนที่แบบกระฉับกระเฉง แดดู hyper นิดๆนะคะดูติดๆหน่อยๆนะคะมีพลังงานของ The Horn God ค่ะอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายชาวต่างชาตินะคะหรือทำงานเกี่ยวข้องกับการรับราชการทหารตำรวจนะคะหรือเป็นนักการเมืองนะคะการนักการเมืองท้องถิ่นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของกิจการขนาดใหญ่นะคะเป็นคนที่มีตัวเลือกนะ นะคะ เขามีตัวเลือกนะคะ เขาเพิ่งจบความสัมพันธ์มานะคะจบความสัมพันธ์ที่มีความพยายามนะคะอาจจะเป็นการ จบดีไหมเดี๋ยวมาดูซิสี่ดาบและดูเหมือนว่าเพิ่งถอยมาอ่ะตัดแล้วค่ะหนึ่งดาบนะคะตัดออกมาแล้วเนาะ อืม คนนี้นะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีเมษนะคะจะเป็นคนที่ดูเข้มแข็งนะคะมีความแมนมีความเป็นผู้ชายมีความแบบ ดูเข้มแข็งดูเป็นนักรบดูเป็นคนที่ชอบควบคุม control คนอื่นนะคะจะเป็นคนที่ ไม่เกรงกลัวใครนะคะเป็นคนที่ชอบให้เราเอาอกเอาใจ ต้องบอกเขาต้องรายงานเขานะคะว่าเราไปไหนเขาจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของคุณทุกๆรายละเอียดเลยนะคะคนคนนี้นะ มีพลังงานของ The Battle Wagon นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎคนนี้จะเป็นหนุ่มรูปงามนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ เป็นคนที่ทำงานต้องเดินทางอยู่เสมอเนาะพลังงานของ The Chariot นะคะอัศวินรถม้าจะเป็นคนที่ดูเป็นคนที่ดูแบบตัวแต่งตัวเนี้ยบนะคะแล้วก็ดูแปลกๆเป็นคนที่ทำอะไรที่แตกต่างจากคนอื่นนะคะบางทีเขาอาจจะแบบ ชอบมีความคิดที่แปลกแหวกแนวจากคนอื่นนะคะด้วยความที่เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างมี มุมมองในด้านของ การคิดสร้างสรรค์นะคะจะทำอะไรที่แบบเอ้ย ชอบคิดทำนั่นทำนี่แบบเอ๊ะทำไมทำตรงนี้ไม่อะฉันว่ารู้สึกว่าทำตรงนี้มันน่าจะ work กว่าลองทำดูนะคะเขาจะเป็นคนที่แบบมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะคะแต่ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้าง keep look นะคะมีฟอร์มแล้วก็วางตัวดีวางตัวเป็นนะคะดูลึกลับนะไม่ค่อยเปิดเผยความรู้สึกหรอกนะคะทีนี้มาดูกันนะคะว่าถ้าสมมติว่าคนคนนี้นะคะเขาเข้ามานะคะเข้ามาจีบเราเขาจะ take action ยังไงบ้าง The World Tree ค่ะ บางคนอาจจะเจอชาวลัคนาราศีมังกรได้ด้วยนะคะ เด็กถือไม้ค่ะ คิงถือเหรียญ ควีนถือดาบ The High Priest ค่ะ Five of Chalices Four of Pentacles Seven of Chalices พอละ <laughs> เขาจะทำยังไงนะคะไปปักนี้อ๋อใบแรกมาเป็น The World Tree เลยอะนะคะ แสดงว่าตอนนี้มีไพ่ The High Priest นะ แม่หมอพยายามเปิดขยายไปเรื่อยๆนะคะ ดูว่าหน้าไพ่จะขึ้นอะไรบ้าง โอเค ปักเนี้ยเขาจะ take action ยังไง และดูเหมือนว่าเขาอะจะเป็นคนที่ข้อที่หนึ่งคือเพิ่งเดินออกจากความสัมพันธ์ที่ผ่านมาถูกไหม เมื่อกี้ที่อ่านไปเขาอาจจะมีตัวเลือกทางเลือกได้ด้วย แน่นอนตอนนี้เขาใช้เวลาอยู่กับเพื่อนๆนะคะ The World Tree ก็คือไพ่ The World นั่นแหละนะคะ เป็นคนที่ มีความสุขกับการได้อยู่คนเดียว มีความสุขกับการได้อยู่กับตัวเอง มีความสุขกับการได้แบบอยู่ในโลกของตัวเองนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาแลดูเหมือนแบบเข้าวัดเข้าวานะคะ สวดมนต์อธิษฐานขอพรนั่งสมาธิ อาจจะพึ่งทางธรรมนะคะ ช่วงนี้เนาะ พึ่งทางธรรม เป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานนะคะ เป็นคนที่ชอบแบบไปวัดไปวาบริจาคนั่นบริจาคนี่นะคะ เป็นคนที่แบบอุทิศตนให้กับส่วนรวมนะคะ เป็นคนที่แบบผู้ให้อะเป็นผู้ให้นะคะ ชอบดูแล take care นะคะ ทีเนี้ยตอนนี้นะคะเป็นช่วงที่เขาแบบหันกลับมาอยู่กับตัวเองแล้วนะคะ ซึ่งเขาสามารถที่จะ ลุกขึ้นมายืนได้แล้วนะคะ อยู่กับตัวเองอยู่กับเพื่อนๆนะคะ ทำกิจกรรมที่เขาชื่นชอบนะคะ สามารถที่จะหาความสุขกับสิ่งที่อยู่รอบๆตัวได้นะคะ มีพลังงานของเด็กถือไม้เท้านะคะ คิงถือเหรียญ ควีนถือดาบนะคะ ขยายเนี่ยแม่หมอมองว่าเหมือนกับเขาอะต้องการที่จะเข้ามาดูดูเรานะคะ ในขณะเดียวกันถามว่าทำไมแลดูนิ่งนะคะ ทั้งสามใบ นิ่งทำไม คือเขายังมีความรู้สึกถึง ความคิดถึงนะคะ หรือยังคงมีพลังงานของการผิดหวังในอดีตที่ผ่านมา มันยังคงอยู่ในใจอยู่ ถามว่ากายเนี่ยเขาอยู่ได้แล้ว ความรู้สึกเนี่ยเขาอยู่กับตัวเองได้ไหม เขาเริ่มรู้สึกดีขึ้นแล้ว เปิดใจให้กับคนที่จะเข้ามาแล้วนะคะ แต่นะคะมันมีแต่ แต่เขายังคงกอด ความสัมพันธ์เอาไว้อยู่ นะคะ ในใจลึกๆเนี่ยยังคงมีความเป็นห่วงเป็นใยนะคะ ยังคงคิดถึงนะคะ คนที่เขาเพิ่งเดินจากมาเนาะ ยังคงแบบมีความห่วง มีความเป็นห่วงอยู่นะคะ เพราะฉะนั้น ควีนถือดาบเนี่ยแม่หมอมองว่าโอเคเขาจะเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับเรานะคะแต่ถามว่าเขาจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ไหมมองว่าในปักเนี้ยอาจจะเป็นดูดูกันไปก่อนนะคะต่างคนต่างเป็นตัวเลือกเพราะว่าเขาได้เจ็ดถ้วยด้วยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาค่อนข้างคิดเยอะฟุ้งซ่านได้ด้วยเนาะจินตนาการคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้นะคะเก็บเรื่องราวต่างๆเอาไปฝันได้ด้วยนะคะเป็นช่วงที่เขาแบบพยายามที่จะ ดูดูอ่ะดูดูคนที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ แสดงว่าเขากำลังจะคุยกับเรา เหมือนเป็น คนที่เรียนรู้กันไปก่อนนะคะเป็นตัวเลือกนะคะเป็นตัวเลือก ที่เรามาดูในฝั่งของเราบ้างและเราจะทำยังไงบ้างนะคะถ้าสมมติว่าคนคนนี้เขาเข้ามานะคะ แม่หมอมองว่าเขาค่อนข้างนิ่งนะคะ เขาอาจจะเข้ามาคุยทักทายนะคะ ทักทายเรื่อยๆนะคะแล้วก็อาจจะดูนิ่งไปเลยก็ได้นะคะแล้วก็กลับมาทักทายใหม่นะคะแต่ไม่ได้หายไปนะนะคะแต่ว่าเราดูแบบมีมีคนที่แบบดูเยอะนะคะต้องแบบ คุยหลายคนนะคะ แล้วมาดูกันว่าบ้างค่ะในฝั่งของคุณคุณจะทำยังไงล่ะเด็กถือถ้วยนะคะเก้าไม้ค่ะ Nature Nature คือไพ่ Devil นะคะ Empress อือฮึ โอเค Got it เก้าดาบค่ะแม่หมอมองว่าในฝั่งของคุณอ่ะ คุณจะคุยกับเขาไหมคุณคุยนะคะและถามว่าคุณจะดำเนินความสัมพันธ์อะไรไหมไม่นะคะเพราะว่าคุณยังคงมีความหวาดระแวงยังคงมีความเครียดยังคงมีความหลงนะคะมีความลุ่มหลงมีความติดบ่วงติดห่วงกับใครสักคนหนึ่งนะคะคนที่เป็น The Empress ของคุณนะคะคุณยังคงคิดถึงแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยคนที่คุณจากมาแล้วนะคะคนที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดูหนักนะคะเราจากมาแล้วเราห่างมาแล้วนะคะแต่เรายังคงติดบ่วงติดห่วงกับเขาอยู่นะคะความรู้สึกผูกพันตัดไม่ได้นะคะตัดกายได้เดินออกมาแล้วนะคะแต่ว่าใจมันยังตัดไม่ได้นะคะยังคงแบบ แอบดูเขาอยู่ไปสืบข่าวเขาอยู่ไปอยากรับรู้ข่าวสารเขาอยู่อาจจะถามเพื่อนเขาหรือว่าเข้าไปดูโซเชียลมีเดียก็ได้นะคะยังคงแบบ ยังอยากรับรู้ว่าเขาสบายดีไหมนะคะยังอยากรับรู้ว่าเฮ้ยเขามีคนดูแลหรือยังนะคะออ พอออกมาแล้วมันทำให้เราอะค่ะรู้ใจตัวเองนะคะว่าเราอะคิดถึงแล้วก็รักเขามากแค่ไหนในตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาใหม่เนี่ยแม่หมอมองว่าโอเคคุณจะคุยค่ะแต่ว่าจะคุยเป็นเพื่อนกันเป็นคนคุยเป็นตัวเลือกของกันและกันนะคะในปักนี้เนาะ คนที่จะเข้ามานะคะมีพลังงานของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมาสองใบนะคะ คนนี้เขาจะเป็นชาวต่างชาติเนาะ หรือไม่เขาเองอาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะคะอาจจะเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีนะคะสรรพากรนะคะทำงานศุลกากรนะคะหรืออาจจะเป็นสไตลิชนะคะทำงานเกี่ยวข้องกับความสวยความงามนะคะอาจจะเป็นช่างเสริมสวยช่างเย็บผ้าช่างทำผมช่างแต่งหน้านะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเงินเก่งนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีรูปแบบในการดำเนินชีวิตค่อนข้างชัดเจนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาถามไพ่ Oracle ดีกว่าว่า Oracle อยากที่จะแนะนำอะไรคนโสดชาวธาตุไฟบ้าง Everything is smooth sailing in the flow. Abundance is pouring into your life. Through gratitude, joy expand. Oracle อยากที่จะบอกนะคะว่า โอเค ความสัมพันธ์เนี้ยมันควรที่จะต้องดำเนินไปช้าๆ เรียนรู้ศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมติว่าเขาคือคนที่ใช่และเราอนุญาตค่ะให้เขาอะเข้ามาในชีวิตนะคะ จง enjoy กับทุกๆเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ จงมองหรือหาความสุขกับสิ่งที่กำลังจะเข้ามา หรือคนคนนี้ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ชีวิตของคุณมีเรื่องดีๆ แล้วก็มีความสุขมากมาย รายล้อมแวดล้อมในชีวิตของคุณนะคะ ขอเพียงแค่คุณนะคะ เอ่อ เลือกที่จะมองมัน มองในด้านที่มีความสุขนะคะ แล้วก็ดำเนินความสัมพันธ์ ไปอย่างช้าๆนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือสิ่งที่ Oracle อยากที่จะแนะนำนะคะ เป็นกำลังใจให้คนโสดชาวธาตุไฟทุกๆคนนะคะ หากใครต้องการดูและปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ สามารถแอดไลน์ดีมาได้เลยนะคะ รายละเอียดอยู่ที่ช่อง description ด้านล่างค่ะ ขอความกรุณากดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องของแม่หมออลิสาด้วยนะคะ ไว้เจอกันปักหน้านะคะ คนโสดชาวธาตุไฟทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ